หอเอ แอปหน้าแรกลองเข้าไปดู ตึง เข้ามาแล้วเป็นหน้าแดชบอร์ดของแอปพลิเคชันของหัวดอยโอเบก นี่มีอะไรให้คุณครูใช้บ้าง มี Canva Class Notebook Education for Professional Excel Form List อะไรอีกเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย อันนี้หน้าแรกนะ เข้าไปตรงนี้นะ YZO ก็มี อันนี้หัวดอยหน้าแรก แอปโอเบก ไปไหนอีก กลับมาหน้าเดิมสิ เรามาดูอีเมลกันว่ามาจากไหนบ้าง เมื่อกี้เข้าไปในกล่องขาเข้านะ ก็ปรากฏว่าไม่สามารถแบ่งปันหรือว่ารับข้อมูลได้เนื่องจากว่าอีเมลที่มาไม่มีความปลอดภัย อีเมลขยะด้วยนะ แล้วทีนี้มาดูรายการแอดมินของเรา มาดูผอ. ตึง เห็นไหม จดหมายมอบหมายงาน คุณณัฐพัฒน์ คุณได้รับมอบหมายงาน ให้คุณใน Project School Management รายงานภายในวันที่ 8 เดือน 5 ลองดูสิ แล้วโปรเจกต์ของฉันก็สามารถใช้งานได้ การพัฒนาระบบงาน 4 ฝ่ายการใช้งานตั้งแต่ปีที่แล้ว มอบหมายงานโดยผู้อำนวยการ เห็นไหม สกรีนช็อต แสดงว่าโรงเรียนบ้านหัวดอยได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ 4 มีนาคม นี่ แล้วเราก็จะทำเครื่องหมายว่าสำเร็จเสร็จสิ้น และใน Planner หรือแผนของโรงเรียนบ้านหัวดอย แผนแบบอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเสร็จสิ้นโดยที่ครูสามารถเข้าถึงได้ นอกจากครูจะไม่ล็อกอินเข้าใช้อีเมลของ OBEC Mail อันนี้ท่านผู้อำนวยการจะติดตามควบคุมดูแลอยู่ อันนี้ผู้อำนวยการก็ได้เข้ารับการอบรมเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม เพิ่มรายการ ทีนี้ช่วงระหว่างปิดเทอมต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างบ้านใครบ้านมันเนี่ย ครูและบุคลากรก็ต่างคนต่างทำงาน แต่ทุกคนมีคอมพิวเตอร์ปลายทาง ต้นทางก็คือธุรการโรงเรียนที่จะต้องกำหนดงานในแต่ละฝ่ายให้เป็นที่เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ระบบ AI หรือกลไกของเทคโนโลยีก็จะทำงานโดยอัตโนมัติ เห็นไหมว่างานสี่ฝ่ายที่เราปรับใช้ นี่ มันเสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยโรงเรียนบ้านหัวดอยคลิกดูได้ ก็จะดี เห็นไหม เสร็จสมบูรณ์เมื่อ โอ้โห เสร็จนานแล้ว แต่ไม่ได้ตรวจแน่นอน ทีนี้ ปรากฏอย่างนี้แล้วธุรการดำเนินการอย่างไรไปดูสิ่งที่แนบมา โอ้โห เรื่องการต้านทุจริตในสถานการณ์เปลี่ยนฉับพลันทางเทคโนโลยีดิจิทัล กลุ่มวิทยากรปปช แต่เราได้มายังไงก็ไม่รู้ แต่ก็ไปอบรมอยู่นะ เสร็จแล้วสิ่งนี้โรงเรียนทั่วประเทศสามารถใช้งานได้ฟรี ฟรีเลยตามกำหนดการอะไรเงี้ยไปวางแผนได้เห็นไหมปริมาณงานของเราก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว มีนัดประพัฒน์ปริมาณงานขนาดนี้ มารินี สังวานปริมาณงานเป็นไง นี่แหละ คือการพัฒนาระบบงานของโรงเรียนแบบดิจิทัล พัฒนาระบบงานเป้าหมายอยู่ที่ 4.0 โดย School Office 365